สามพี่น้องกอดกันให้กำลังใจในวันที่คุณแม่ คุณหญิงสุภัจฉรี ภิรมย์ภักดีจากไป คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราค่ะ คุณหน่วยจุไรรัตน์ ภิรมย์ภักดี ลูกสาวคนเล็กของคุณจำนง ภิรมย์ภักดี และคุณหญิงสุภัจฉรี ภิรมย์ภักดี โพสต์ภาพกอดกันให้กำลังใจกับพี่ๆทั้งสอง คุณน้องจิรานุช ภิรมย์ภักดี คุณนิกจุตินันท์ ภิรมย์ภักดี พร้อมข้อความสั้นๆ ที่สื่อถึงความเศร้าในวันที่คุณแม่จากไปไม่มีวันกลับคุณนิดหน่อยกล่าวถึงความรู้สึกหลังที่ต้องบอกลาคุณแม่เป็นครั้งสุดท้าย พร้อมปิดท้ายด้วยข้อความสั้นๆว่าความรักของคุณแม่จะอยู่กับพวกเราตลอดไป ด้านพี่สาวคนกลางโพสต์ภาพคู่กับคุณแม่และครอบครัว พร้อมบรรยายสุดซึ้งว่าแม่จ๋า น้องดีใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่ และได้มีโอกาสตอบแทนพระคุณ ได้ดูแลแม่อย่างใกล้ชิดค่ะ น้องคิดถึงแม่สุดใจ